ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel วันนี้ก็ได้เมนูเนาะค่ะ ตำขนมจีนเนาะค่ะเนาะ นะคะ แต่แซ่บแต่แซ่บ แล้วก็ได้ต้มไข่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงอกทานตะวันนะคะ เมล็ดทานตะวันเขาเจ้าปลูก เป็นงอกขึ้นมาเนาะค่ะ คือจั่งถั่วงอก แต่ว่าหั้นบ่แม่นถั่วงอกนะคะ เป็นเมล็ดทานตะวันงอกขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็ผักกระเฉดอ่อน ยอดผักกระเฉดมาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ พี่น้อง เผ็ด นี่ซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ รสชาติก็คือจั่งถั่วงอกนะจ๊ะ บ่เคยกินเนาะค่ะ ก็ซื้อมากินลองเบิ่ง กรอบๆ เกือบมื้อบ่ได้กินนั่น กรอบ หวานๆพี่น้อง กินน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ ตำขนมจีนเผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้อง แซ่บ กินกับเมล็ดทานตะวันงอกนะคะ ผักเกษตรอ่อน ต้มไข่ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ ค่ะ คลิปหน้าแล้วพ้อกันใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ